วิ่งกลับไปคืนแล้วครับ <laughs> มาสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านไปปีนใครแล้วน่ะ <laughs> ไปปีนพี่น้ำว้า <laughs> สวัสดียามเช้านะครับ ก็มาพบกับเด็กๆทั้ง 10 เชือกครับ พามาปล่อยลานอยู่หน้าปางครับ กินหญ้าอ่อนกันครับ หลังจากที่มีฝนตกมาเมื่อ 3-4 วันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศกันครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสาวๆนะครับ สาวๆ นี่ครับ ทางนู้นก็จะเป็นแม่วันวิสานะครับ น้ำว้าลูลูลาล่าครับ เจ้าหนึ่งไปแล้วครับ นี่โดนขาหลัง <laughs> อันนี้พี่ร่มเย็นกับแม่เมย์นะครับ แม่กับลูกกัน นั่นไงโดนแล้ว เอ๊ะไม่จะกินหญ้าเลยบ่ลูกเอ้ยดูครับ เนี่ย คนอื่นเขายืนกินหญ้ากันเรียบร้อยนะครับ ดูลูกชายเราทำอะไร กินอยู่เห็นแต่ว่าเนาะนี่เห็นแต่ว่ากระไดกินอยู่นะอย่าวานมาละ <laughs> วิ่งไปวิ่งมาอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> อะไรนะหนึ่งบอกเลือดพุ่งกระฉูด <laughs> ลุยมาทางนี้แหละแต่ว่าวันนี้ใส่กระดิ่งมานะครับ ก็เลยจะรู้พิกัดหน่อย มาดูว่าวันนี้จะทำแม่หายกี่ครั้งนะครับ เปิดคลิปมาครั้งแรกทำหายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เปิดมาปั๊บวิ่งมาหาสาวๆเลย ทิ้งแม่นะครับ ทิ้งแม่แม่อยู่ทางนี้ ทิ้งแม่วิ่งมาหาสาวๆเลยนะครับไปจ้ะอาแซบลาล่าก็ไม่เว้นเลย <laughs> หนึ่งบอก ขวาก็ได้ซ้ายก็ดีเอา จัดการเลยลูก ให้เวลา อันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย8 โมงจะ9 โมงละนะครับก็เดี๋ยวสักหน่อยหนึ่งก็จะได้ เรียกว่ากลับละ มาแล้ว จะ มีเวลาสนุกกันอยู่ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆครับ แต่ว่าอันนี้ สาวๆนี่เขาออกมาก่อนแล้วนะเขาออกมาตั้งแต่7 โมงนะครับ คือน้องควานเพิ่งออกมาตอน8 โมงกว่าครับ ว่าก็ต้อง พ่อควานก็ต้องเก็บหลักทางบ้านนะครับก็ช่วยกันย้าย นะครับสัมภาระน้องช้างนะครับเก็บหลักทำความสะอาดเสร็จก็ พากันออกมานะครับย้ายยาผู้เข้าไปไว้ข้างในครับ นี่ครับ สวัสดีคุณแม่สุครับ อันหนึ่งอยู่กับ นั่นไงโดนขาหลัง หนึ่งอยู่ทางนี้ครับ แม่อ้อย เช้าๆหมอกลงค่อนข้างเยอะนะครับ พ่อเมย์ไปไหนแล้ว พ่อเมย์อยู่นู่นนะครับ ช้างก็เดินกิน เองนะครับ ไม่ต้องควบคุมอะไรมากนะครับ ฮะ ไปแล้ว โอ้ อันหนึ่งบอกของแท้คุณแม่ของแท้ <laughs> คือ มันก็เป็นตั้งแต่เด็กนะคุณแม่เรา <laughs> เห็นแล้วนี่หมั่นเขี้ยวแทนนะ อะไรจะขนาดนั้นนะ เราก็ แต่มันเป็นแบบนี้ก็ดีนะมันดีนะครับสำหรับช้างพลายนะครับ สำหรับช้างพลายนะ แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นไวเกินนะครับเป็นไวเกิน ขวบหนึ่ง ฟันน้ำนมขึ้นยังเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกัน ไปไหนละได้ยินเสียงกันดิน้อยแม่อยู่นี่ เอ้า <laughs> ไปแล้ว <laughs> แม่หาย กลับคืน แม่อยู่นี่ เอ้า แม่ก็ไม่พูดไม่จาเลย โอ้ ไป ยังไม่เจอ แม่ก็ห่วงกิน ว่าแล้ว <laughs> อย่าให้มีครั้งที่3 <laughs> อันนี้ครั้งที่2แล้วนะ แม่อยู่นี่ ยังไม่วิ่งมาอีก สรุปหาแม่หรือหาสาว เนี่ย พ่อเมียมาแล้ว พ่อเมียอยู่นู่นนะครับ เจอยัง หนึ่งบอกเปล่า หายายวาน ไม่ได้หาแม่สักหน่อย <laughs> เจอแล้ว แม่เราก็ไม่พูดไม่จาเลย ดีนะได้กระดิ่ง ไม่งั้น ชุลมุนเลย อันนี้ยังพอฟังเสียงได้ว่ามันอยู่จุดไหนนะครับ เฮ้ยฮึบ ไปเลย มาชมพ่อพันธุ์รุ่นจิ๋วเรานะครับ น้อยมาพี่วานอนแล้ว มา ไปแล้ว วิ่งกลับคืน เนี่ย <coughs> ถ้าเขาได้จับคู่กันเมื่อไหร่นะครับ เตรียมตัววิ่งตามได้เลยนะจะเป็นเจ้าวากับเจ้าหนึ่งเนี่ย อาวาก็ชอบพาน้องออกไกลเพื่อนๆน้องเวลาไปไกลเพื่อนๆก็จะร้อง ร้องแล้วไม่วิ่งหาเพื่อนนะวิ่งหนีอีกอ่ะ โอเคอันนี้ได้ยินเสียงกระดิ่งแล้ว ก็รู้พิกัดแล้ว อันนี้น้องหายแม่ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับตอนที่เราเปิดคลิปมาแล้วก็เมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เฮ้ยจ้ะ ไปแล้ว เฮ้ยจ้ะ วะ นี่เข้าแก๊งกับน้ำได้เลยนะแม่อ้อย น้ำอ้อย น้ำว้า อันเนือง ไปใส่แล้ว ว้าไปตามน้องมา มันก็มาอยู่กับแม่เลยเนี่ย นู่นนู่น แม่อยู่นี่นะ แต่ว่าดูลูกเราไปนู่นแล้ว หญ้าก็สูงด้วยทีนี้ ไปแล้ว แม่เราก็ไม่พูดไม่จาเลย แต่ว่าเจ้าหนึ่งนี่มันมีกระดิ่งอยู่ไม่เท่าไหร่นะ ตีมือแล้ว แม่ <laughs> มานี่ <laughs> โอ้ สรุปใครทำแม่หายเนี่ย <laughs> ไปอยู่กับแม่เพนแล้ว แม่เพนเลี้ยงเราเด้อ ไปแล้ว แม่อ้อยไปนู่นแล้วนะครับ นี่แสบบอก ไปโลดแม่ <laughs> เจอกันที่บ้าน เนี่ยไปอยู่กับแม่สาเอ้ยแม่เมย์ แต่ว่าที่นี่มีแต่แม่ๆที่แบบใจดีนะครับ เขาเป็นช้างที่เอาเด็กนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นช้างที่ไม่ชอบเด็กนะครับเนี่ย เลี้ยงได้นะครับ เลี้ยงได้ ลูกเขาลูกเราเลี้ยงหมดนะครับ แบบนี้ มาอยู่กับแม่สาไอ้แม่เมย์ ลาล่าลาล่า ลาล่าคิดดีแล้วเราออกมาจากแม่เนี่ย นี่ครับ นี่ส่วนใหญ่ช้างที่อยู่ที่นี่คือชอบเด็กหมดนะครับ แบบนี้เลย ก็จะมี แม่ๆที่อาจจะสงสัยกันนะครับ ว่าเอ๊ะ แล้วช้างที่เขาไม่ชอบเด็กนี่ ส่วนใหญ่เกิดจากอะไรนะครับ หลายๆท่านอาจจะมีคำถามในส่วนนี้นะครับ ต้องถามพ่อเมย์นะ พ่อเมย์ ขออนุญาตสอบถามนะครับ ส่วนใหญ่ช้างที่เขาไม่ชอบเด็กนี่เกิดจากอะไร คือมันมีเหตุผลบ่ ไม่มีใช่ไหม ส่วนใหญ่เกิดจากอะไรครับ
เพราะเขา เพราะช้างบางตัวเขาไม่เคยอยู่กับ ครอบครัว เด็กๆเพราะเขาแยกกันไปนานแล้ว
เป็นช้าง เป็นช้างสังคมที่จำกัดใช่ไหม
ใช่หรือช้างแก่อายุเยอะ
ส่วนใหญ่ช้างแก่อายุเยอะเนี่ยจะเป็นแทบทุกเชือกใช่ไหม
ใช่
คือบางเชือกเขาเคยมีลูกมานะแต่ว่าเขาไม่ชอบอย่างเงี้ย อันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะแยกจากเพื่อนๆนานอยู่สันโดษอยู่จำกัดที่แบบ ที่ ที่ไม่ค่อยมีช้างเด็กหรือไม่ค่อยมีเพื่อนๆอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบ มันเป็นที่จำกัดนะครับ
มันเป็นพื้นที่ของเขาแล้ว
ใช่แต่
เปลี่ยนไป
แต่ส่วนใหญ่ช้างที่อายุเยอะแล้วก็จะออกไปใน แนวทำนองแบบไม่ชอบเพื่อนๆนะครับไม่ชอบช้างเด็กอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยเข้ากับ
ไม่ค่อยเข้าเพื่อนแต่ส่วนใหญ่ช้างที่เลี้ยงนี่เขาก็จะเลี้ยงเป็นครอบครัวนะ เขาไม่ได้ปล่อยแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยแบบ จะ หาโอกาสมาร่วมโขลงแบบนี้ไม่ได้นะครับ มันมีเหตุผลนะครับอย่างที่พ่อเมย์แกบอก ความคุ้นชินในส่วนหนึ่งนะครับอาจจะชิน กับการอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยพอมาเจอเพื่อนๆเจอโขลงเด็กๆแบบนี้เขาไม่ชอบ นี่ครับ แต่ว่าการเลี้ยงโขลงการเลี้ยงปล่อยแบบเนี้ยมันก็ดีนะ แต่มันก็อย่างว่าครับ สังคมทุกวันนี้มันก็จะอยู่เป็นครอบครัวครอบครัวนะครับ เลี้ยงทำงาน เช้าทำงานกลางวัน กลางวันทำงานตอนเย็นก็กลับหลักวนกันอยู่แบบนี้นะครับ ก็วนกันอยู่แบบนี้เรื่อยๆ ไม่ได้แบบ มีโอกาสมาปล่อยแบบเนี้ย แต่มันก็แล้วแต่ที่นะสถานที่แต่ว่าสถานที่นี้เขา เป็นแบบนี้นะครับ ไปนู่นละ เดี๋ยวให้แม่เมย์ไปก่อน <laughs> แน่ไม่ไปละเราถอยครับ ถ้าเขาไม่ไปเราถอย เดี๋ยวอ้อมไปก็ได้ <coughs> ตรงนี้มันเป็นลานกว้างครับ มันไม่มีที่บัง นะครับ เราก็ต้องหาองศา ในการเคลื่อนไหวนะครับ ไม่ใช่จะเดินไปดุยๆๆๆไม่ใช่นะ <laughs> ถ้าโอเคอยู่ใกล้แม่อ้อยก็จะใช้แม่อ้อยบังเพื่อนๆเขาใช้แม่อ้อยใช้แม่เพน แต่ว่าอันนี้เรา โล่งนะครับ เป็นพื้นที่ ไม่สวยนะครับ พื้นที่ไม่สวย ก็จะเดินอ้อมเอา โอเคมาแล้ว ไหนละแม่สาวมาแล้วจะรอให้เขาเดินมาก่อนเขาก็ไม่มา <laughs> เขารอให้เรามาก่อน แม่นต้นนั่นนะบ่เยอะต้นบักบก ฮะ ต้นบักบกเหรอ ห้อยเขาตัดบอก ไหน โอ้ ถ้าว่าจะสิต้นบักบกแหละ แม่นเบี้ยมันเกิดบ่ แสบไปไหนแล้ว โอ้ยังไม่หยุดอีกวันหนึ่ง ฮึบไปจะเฮ้ออย่าบ้านโดน เฮ้ยจ้าจ้า <laughs> โอ้ เห็นไหมเนี่ยพ่อก็ถืออะไรเนี่ย เออ นั่นก็จะเป็น แม่สา ยังไม่หยุด ฮึบ แล้ว เฮ้ยลาลาก็ได้เอา เฮ้ยจะไปเบียดเขาโอ้ เขาก็อยู่ของเขาดีๆ <laughs> ถ้าไปเบียดเขา สู้แม่ลูกเขาปะเนี่ย เออแม่สู้อยู่นี่ ยี่บ้าน เอาวานโดน <laughs> วานหนูคิดผิดแล้วที่ออกมาลูก เขาไปเคลื่อน <laughs> โอ้
มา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 
<laughs> วิ่งหนี <laughs> ไปบ้านนี้ <laughs> <laughs> มันแสบมากนะครับ สาวๆเขาก็อยากจะเล่นด้วยแหละ แต่ว่าอันหนึ่งมันเล่นแบบนี้ ใครเขาจะเล่นด้วยนะครับ อันนี้จะแบ่งออกเป็นสองโขลงครับ แม่สาเขาจะเลี้ยงหลานๆนะครับ แม่สาก็จะเลี้ยง เนี่ยลูลูกับลาลาเขาจะอยู่กับแม่สาทางนู้นนะครับ ทางนู้นนะครับ แต่ว่าแม่เมย์เขาจะอยู่ผู้เดียวนะครับ เยวานก็จะอยู่กับแม่เพนนะครับ อยู่กับลมเย็นบ้าง พี่ว้าก็จะไปเป็นพี่เลี้ยงทางนู้นนะครับ อันหนึ่งบอกผมก็เป็นพี่เลี้ยงเยวานเหมือนกัน ไม่ใช่แล้วพี่เลี้ยงอะไรแบบนี้ <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้ว หนึ่งบอกใครบอก <laughs> นั่นโดน โดนไม่เป็นบีบ บีบไว้ไม่เป็น บีบ บีบมือ เรียบร้อย <laughs> นี่ ไปเกาะแก่กับลูกสาวเขา นะครับ มันวันนี้มันกินหญ้าอยู่ วันนี้กินหญ้าอยู่ อาวานสอนพี่กินหญ้าหน่อยนะลูก <coughs> ไปอีกแล้ว วาน กลับมาเพื่อน ไปไสเนี่ย <laughs> ไม่เมย์มา แม่เมย์กับแม่เพนนี่เป็นลูกกันนะ แม่เมย์เป็นลูกของแม่เพนเหมือนกัน ไปไสบังเนี่ย <laughs> ต้องตามติดแม่เพนแม่เพนบังให้ก่อน ไปละ แม่สาไปไหน ไปนู่นละ พ่อเมย์อยู่นู่นนะครับ ไหนได้ยินแต่เสียงกระดิ่งเนี่ย ดิ้ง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 มาแล้ว โอเค มาแล้ว มารวมกันอยู่ตรงนี้ ปะนะครับ คุณแม่ เดี๋ยวน้องควานพักเครื่องก่อนนะครับ ไล่กันมาสักพักหนึ่งละนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ต๊อกต๊อกนะครับ <laughs> เจอกันที่ต๊อกต๊อก <laughs> คลิปนี้ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้พ่อเมย์แกต้อนเด็กๆไปเข้าร่มก่อนนะครับ